เอาอีกจักก่อนซะจังก็ร้องเพลง
เอาอีกจักก่อนสันติ โอ้เอากันมาอีกจักก่อนกับอีกจักก่อน เอานิทานให้ฟังจักก่อนเนาะ เจ้าภาพว่าเอาอีกจักก่อนมาสั่นว่า <laughs> เอานิทานตันตบานเนี่ย พี่น้องเขากำลังออกมากำลังลังไหลเข้ามาบ่เนี่ยเอาขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอบคุณเข้ามาผู้ลังคนกระจกถุงจกไทยมาเอาเงินมาแถมมาล่ำในเด้อหมอลำบ่ได้มาหาเนี่ยมอนบ่เนี่ยหมอลำมาหาเงิน ชะ เอาฮันนี่ที่จักก้าวเรื่องนิทานยาจินปิงบทเดินพอบทเดินแม่ละประวิงคำสอนนอพุทโธองค์เจ้ายังมียาชราเท่าหัวเขาหลังงอมขลังไกลนั่นละก็พอเมียวแห้งแห้งหน่อยจอยโซ่แต่เล่านั่นละก็บอดโลกโลหูหนวกตึงหนาแขนนี่ก็ย่านโจรขากเหนียวหนังหั่งมิมเงินลาใจปันทิมพระจะต้องแอมหยาห้าแมงสาบนั่นละก็แล่นบึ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 นหนูตนเห็ดหั่งทุกคำเจ้าเล่าตั้งหุงอองทำขั้วบ่นั่นละบ่มีผัวเราจนลูกใจคนเลี้ยงบ่มีเถียงมีปล่อยกินก่อยก็แล้วแต่ลูกใจเดี๋ยวหักแม่เอาหัวทุนเถิดไปเพราะไรข้างห่างเหินไปขอท่านนี่ก็เอิ้นจูงแม่ตามหลังแม่นี่ก็ยังทนถูกคอยไปให้น้ำก้นอดตาทนตาสู่ขอดูพัฒนาให้ผู้ล้างคนบอกใจเป็นหน้าสมเพศเท่าเขาเอาตัวแต้วได้หลายปีกว่าแล้วเรียกแม่ตาขอทานนะผู้สงสารคนสังกยอมมีดีให้นี่คือใจหัวจะมาเดียดินอัปเสริฐขลูกนันนามนั่นหน้าเขาเปิดเบื่อแล้วเป็นหน้าเป็นทนากันละที่ไปโลการับจ้างเพิ่นมากินนะแม่ละพันวินยามเดินยางไปว่าเห็นแจ้งอดสายแข็งใจสู่รู้แลอุปถาขยากนั้นแล้วนั่นนานำแม่ลื่นบานย้ำที่ขึ้นพองลง เอาเดินแม่ขยากนั้นแล้วน้ำแม่ลื่นบานย้ำที่ขึ้นพองลงเงินเล่านั้นละกระปุกอยู่ตรงริมทงดอกกระตาตั้งมือขอนำพาสิสะดอพ่อเลี้ยงเขาในเมืองเขาให้แพ้ว่าผ้าห่มย้ำนั้นแล้วนั่นหน้าหัวลมหน้าแรงตนเท่าสิสวอยตูบต้อมกาหน่อยหน่อยลมพัดพังหักบ่นั่นละบ่มีไผมามากลูกใจของเท่าพอจะถึงตอนลูกใจจุงใดแม่ละกันพ่อนั่นแล้ว นั่นนาสาวแก่ข้างบ้านมาไว้เฮ็ดเมีย จักว่าโคตรว่าเสื้อพ่อแม่อยู่ทางใด กะเลยเอากันไปอยู่เฮือนหลังน้อย ลูกไผค่อยใจตั้งหาและมาเลี้ยงย่า อันว่าแพรและผ้า และผ้านางไผกะตำเป็นเขาเลี้ยงนั่นแล้ว คันแม่บ่เว้นเต้ากำแรงง่าย มื้อนั้นแล้ว ลูกไผออกไปสวนกลางทุ่งหาปลา ได้ปิงมาเฮาแขนใหญ่ตัวพุทโธเจ้า กะเลยเอาไปปิ้งเอาปิงให้แม่ย่า กะเอาไปปิ้ง ไปปิ้งเอาปิงให้แม่ย่า ผัวบ่มาพ้อทำกำเฒ่าย่าใหญ่ นี่จังแม่นหยาบหายยายย่ากินปิง กลืนลงไปติดคอ ขันย่าใหญ่เลยตายจอย อ้าว นิทานเรื่องย่ากินปิง ฟังย่าสิโศก บาดย่าสิตายเด้อ บัดนี้พี่น้องเด้อ สมมุติว่ามื้อนี้เดิกดื่นเที่ยงคืนเข้ามาแล้ว เดิกดื่นยืนมือเข้ามาแล้ว บัดนี้ลำนิทาน เอาละฮะนี่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ๋ย บุญเฮือพลามีหน่อย ของยายเป็นตาหน่าย ตายย้อนลูกไผลาเอามาเลี้ยงกะบ่คุณนะ ลูกไผเกิดว่าวุ่นกันศพย่ากะคาเฮือน ตะมูกแผ่สีขาวกะแต่โดนบ่ทันกู เบิดประตูที่เจ็บเมียน คันลงเฮือนที่จูจีบทกวีต่อท้าย กระจายแหล่ลองนิทานกำก่อนนา ละนางเลยว่าพี่เอ๋ย แม่ย่าตายข้างบ้าน ตูบกระท่อมตอมกา ไผสิมาเก็บซอยกะซอยเฮาเวลานี้ นางจังพาขี้ตานผัวแพงเมียนย่าเฮาเด้อ หาเพิ่นมาซอยแก้ เอาเข้าใส่กะโหลง เจ้าบ้านแตกคงปงกันมาซอยเต็มประดา มาติกาหายายกะลูกชายผู้เคยเลี้ยง ห่มผ้าเหลืองเป็นเณรน้อย คันหวังคอยสิจูงแม่ บายลงมาสาแน่ ยามเอาผีไปป่าสา ลูกชายหล่ากะเล่าจูง คนทั้งหลายกะมาดมุ่งสิมาส่งสการผี ผู้ยินดีสิหามลงกันสี่คนกะเตรียมพร้อม ศพบ่ยอมย่อขึ้นให้ไผโจมแบกใส่บ่า ไผไปโยกกาคา ไผไปโยกแล้วกะแล้วกะหนักตึงดอกซ้ำหิน คนทั้งหลายตลอดสิ้นไปจมเบิ่งบ่มีไหว ปากจัง นางไผ่ให้มันไปจมเถ่าลองดูเบิ่งสากอนร้อนว่ายกขึ้นได้ไผสิหูว่าห้องนำมาไผ่กระเป๋าลวงลำมือส่วนใจคันหามเบาปานโนเลยยกลวงไปไว้เปล่าพอจะไปถึงข่าวกองพรย้อนยี่ยาง ย้อนยี่ยางละจังแม่นกำของนางขันหามติดบาไว้ ไผสิถืน แม่นบ่ลง เอ้ยไผสิถืน แม่นบ่ลงเอ้ย ไอ้หนอ ไอ้หนอ ลันนาม เอาละฮันนี่พ่อใหญ่ไฟกะลูกแตกโป่งไม่ยากะเลยลาม ไม่คันหามาหาหมอชีวังทั้งไผ่เผาทั้งเป็นจนได้แนวคนเลวบุญบ่อซอยนะโลกคอยอยู่ท่าสิเอาเจ้าว่าจุ่มจม ไปใส่กรรมอยู่บ่มุมอยู่หลุมใหญ่อเวจีตายเป็นผีจนลืมลำบากหลายกายล้นทุกขเวทนาทนแสนทนอยู่กับที่กว่าสิสิ่งเมืองผีเกิดมาเป็นนกเขา จังเสียงห้องว่ากอมไทย นั่งกะยังจือได้ข้าวเลี้ยงยาจินปิงตำหูแพรสีขาวกะแต่โดนประทันกูกำสนองน้ำอยู่เป็นกำบอกว่าถูกเป็นนกเขากู ขอบว่าตำขั้นบ่แล้ว จังเสียงห้อง อยู่ทุกคืนจังเสียงห้อง อยู่ทุกคืนเลย โอ้ยไอ้หนอ ไอ้หนอ ลันนาง อาเจือ ชะ ญาเลี้ยงลูกไผ่กะบอกคำบอกคุณพี่น้องเอ้ยเอาลูกไผ่มาเลี้ยงกะบอกคุณ ออกไปสอนผู้ใดผ้าสาบผู้ใดผ้าว่าเนาะไปสอนเอาปิงมาปิ้งให้ยากินบัดนี้แม่ เอาฮันนี่บัดนี้ยาจีดพื้นเลี้ยงยาเอาบุญนะคุณละพี่ดอนมันดามากมายหลายล้นนะขั้นนั้นลาขั้นละผู้ใดทนสู่ดูเอาเลี้ยงยาพระลามีมือนาบุญที่ใดดังหวังเสน่ห์เล่นเสลงไว้ก่อนตะลีตีติด เอาบัดนี้ หมอแค้นพักไว้ตามคำขอของเจ้าภาพ